ขนมเนยถั่ว หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า ขนมเนยถั่วบิสกิตเนยถั่ว เออแป๊บนะ ขออัดใหม่แป๊บ มันจะมีใครบ้างอ่ะที่ชอบกินถั่ว ซึ่งคนที่กินถั่วคนนั้นก็คือผมเอง ใช่ครับ ผมชอบกินถั่ว แบบขนม ถั่วที่เราสามารถเห็นได้ก็มีทั้งในตามตลาดและในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือไม่ก็โลตัส ผมไม่ว่าหรอกนะคนที่ไม่กินถั่วแต่ก็หัดหัดหน่อยนะ มันจะดีขึ้นหากคุณกินได้อะนะ แต่ถ้าเป็นถั่วที่ผมอยากให้แนะนำทุกคนกินเหรอ ผมแนะนำนะ บิสกิตเนยถั่วจ้า หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับ เอาล่ะ ตัดไปถึงตอนจบกันเลย สวัสดีครับ ผมชิลลี่ ใช่ครับ ผมเพิ่งลงคลิปแบบนี้ครั้งแรกก็ ช่วยติดตามหน่อยนะครับ <laughs> คลิปนี้ไม่มีซับอังกฤษนะ <laughs> โทษทีด้วยแล้วกันนะครับ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย พี่พี่พี่แล้วเมื่อไหร่ คิว แอนด์ เอ จะเสร็จอ่ะ เอ่อ คือว่า ผมยังไม่ได้ทำครับผม